จ้าวันนี้นะคะ แม่ก็มาทำขนมอีกแล้วนะคะค่ะ ครั้งนี้นะคะเป็นการห่อขนมนะคะ ครั้งที่สองนะคะ ก็คือทำบุญครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือเดือน9นะคะ ครั้งนี้คือเดือน10ค่ะห่อข้าวสากนะคะ รอบนี้จ้าวันนี้แม่ก็ทำขนมเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเอามันนะคะ มาผสมกับแป้งนะคะทำขนมเทียมจ้าไส้มะพร้าวนะคะไส้หวานจ้าวันนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาปอกเปลือกนะคะ มันนะคะ เพื่อที่จะเอาไปนึ่งนะคะจ้า เรานึ่งเสร็จนะคะ หั่นเสร็จนะคะ หั่นแบบนี้นะคะ เพื่อที่มันจะได้สุกเร็วนะคะ จากนั้นนะคะ เราเอามันไปนึ่งแล้วนะคะ เราก็เอามะพร้าวนะคะ มาขูดนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปทำไส้นะคะจ้าขูดเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอาไส้นะคะ ไส้มะพร้าวนะคะ เนื้อมะพร้าวนะคะ ที่เราขูดเมื่อกี้นะคะ เอามาผัดนะคะ ครั้งนี้นะคะ แม่เอามา ผัดกับน้ำตาลอ้อยนะคะ ที่เป็นก้อนจ้า จ้าผัดไปผัดมาก็ได้เนื้อแล้วนะคะ ได้สีแล้วค่ะ หวานกำลังดีจ้า จากนั้นนะคะเราก็เอามาปั้นนะคะ เอามาปั้นเป็นลูกกลมๆนะจ๊ะกำลังอุ่นๆเลยนะคะ ปั้นเวลานี้นะคะ เพื่อที่จะได้ปั้นง่ายนะคะ ถ้ามันเย็นแล้วนะคะ มันปั้นยากจ้า จ้าปั้นไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลาเราผสมแป้งเสร็จแล้วนะคะ เวลาเรามาห่อจะได้ง่ายจ้า จ้าจากนั้นเราก็มาผสมแป้งกันนะจ๊ะเอาเนื้อมันนะคะ ที่เราเอาไปนึ่งเมื่อกี้นะคะ เอามาบดบดบดนะคะ ให้มันเนื้อมันแหลวนะคะจะให้มันแหลวนะคะ ไม่ต้องให้มันเป็นก้อนจ้าเวลาเรานวดเข้ากับแป้งนะคะ มันจะได้ไม่ต้องเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เวลาห่อนะคะ ก็จะได้ห่อง่ายๆค่ะ เนื้อมันจะได้ไม่ต้องเป็นก้อนนะคะ เป็นเนื้อเดียวกับเนื้อแป้งเลยจ้า จ้าเราก็มาผสมกับแป้งอีกทีหนึ่งนะคะ เราบดเสร็จแล้วนะคะ เอาแป้งข้าวเหนียวนะคะ มาผสมกับ เนื้อมันจ้า แล้วก็คนคนนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะคนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยจ้า จากนั้นเราก็เทน้ำลงไปนะจ้าเทลงไปทีละน้อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้นวดไปเรื่อยๆนะคะ จะได้กะประมาณของน้ำจ้าจะได้ไม่เหลวไม่เละนะคะ จะได้พอประมาณแล้วก็นวดได้ง่ายห่อได้ง่ายจ้า ถ้าใส่น้ำเยอะนะคะ มันจะเหลวนะคะ แล้วก็เวลาเรา ปั้นมันก็จะเหลว มันจะ ไม่สวยจ้า มันจะเละนะคะจ้าการห่อขนมครั้งนี้นะคะ ก็เป็นรอบสุดท้ายนะคะ ของปีนี้นะคะ ปีใหม่มาแล้วก็ห่ออีกค่ะทำทุกปีนะคะ การห่อขนมแบบนี้นะคะ เพราะว่าการทำบุญของเดือน9เดือน10ของแต่ละปีนะมีทุกปีค่ะ เพราะว่ามันเป็นประเพณีทางภาคอีสานนะคะ ทุกคนเป็นความเชื่อเนาะ จ้าเขาทำประจำทุกปีนะคะ ทุกคนเราก็เลยต้องทำตามเขาค่ะ เพราะว่าเรามาอยู่กับเขานะคะ ทุกคน พอนวดไปนวดมาสักพักหนึ่งนะคะ แป้งของเรานะคะก็จะได้ที่แล้วนะคะ ทุกคนจ้าถ้าน้ำไม่พอนะคะ ให้เราเติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็นวดต่อจ้านวดไปนวดมานะคะ เราก็ได้เนื้อแป้งแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมไส้นะคะ ที่เราปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ มาห่อไส้กันจ้าจ้า เรามาปั้นก่อนอื่นนะคะ เราก็มาเอาเนื้อแป้งของเรานะคะ มาปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็บีออกนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาไส้มะพร้าวนะคะ ที่เราผักไว้นะคะ ไส้หวานของเรานะคะ ยัดเข้าไปนะคะ แล้วก็ห่อหุ้มด้วยแป้งค่ะ แล้วก็ให้เราทำแบบลูกกลมๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ห่อหลายๆลูกเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ในการห่อจ้า จ้า เราห่อเสร็จนะคะ แล้วก็ใบตองที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ เอามาห่อขนมนะคะ ที่เรานะคะปั้นไว้นะคะ เอาไส้นะคะ ใส่แป้งแล้วก็ปั้นไว้นะคะ เอามาห่อใส่ใบตองจ้า เพื่อที่เราจะเอาขนมของเรานะคะ เอาไปนึ่งนะคะ จากวิธีทำก็จะเหมือนในคลิปเลยนะคะ การห่อขนมจ้าจ้า จากนั้นนะคะ เราก็เอาขนมที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะ ไปนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะทุกคน น่ากินไหมคะจ้า
จ้าทุกคนขนมก็เสร็จแล้วนะ เรามาชิมขนมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ไส้ฉ่ำๆหวานๆเลย มากินกันนะคะ รสชาติเป็นยังไงฝนก็ตกรินๆนะคะ อากาศก็ดีเย็นดีค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ไส้หวานกำลังดีเลยจ้า อร่อยค่ะ